เปิดตัวแปลกตาวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิด้านนอกอาคารกันบ้างครับไปชมกันเลยฮะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งประตูสี่นะครับเป็นทางเข้าจุดเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับเราเรียกได้สองฝั่ง เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่เจ็ดธันวาคมทางเข้าแท็กซี่นี่คือเริ่มแน่นอีกแล้วนะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บริเวณใกล้ๆพื้นที่เรียกคิวแท็กซี่นะครับยังมีผู้โดยสารที่เดินทางมาจากหลายโซนนะครับเดินเข้ามาเพื่อจะเรียกคิวแท็กซี่อย่างไม่ขาดเลยนี่คือคิวเรียกแท็กซี่บ่ายนี้นะครับตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่านะทุกคนคิวเรียกแท็กซี่ตอนนี้นะครับมีทั้งหมดประมาณห้าหัวนะครับสำหรับ Public Taxi แบบ regular นะฮะ แบบเรียกแท็กซี่ตามปกติซึ่งจริงๆจะมีทั้งหมดอยู่สามแบบนะฮะ regular taxi นะครับคือเดินตรงเข้าไปเลยนะครับ short journey นี่คือไปที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าด้านนู้นนะฮะแต่สำหรับรถแท็กซี่ขนาดใหญ่หรือ large taxi นะครับนี่ฮะคิวเล็กๆตรงนี้นะฮะ ก็มากดเรียกได้เลย นี่แหละทุกคน วันนี้รู้สึกว่าเที่ยวบินที่เดินทางมาจากส่งยุโรปนะ มาค่อนข้างเยอะมากๆครับ <laughs> มาค่อนข้างเยอะมากๆปกติแล้วช่วงที่มีความแน่นนะครับจะเป็นช่วงเย็นแต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะแต่คิวเรียกแท็กซี่ก็คือเริ่มคึกคักแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับอันนี้คือฝั่งที่ตะวันออกนะฮะมีคิวประมาณนี้เลยแต่ว่าก็ค่อนข้างกำลัง flow อยู่นะฮะ short journey แท็กซี่มาเรียกตรงนี้ได้เลยนะครับอยู่เวิ้งตรงกลางครับทุกคนไม่ต้องรอคิวครับสำหรับพื้นที่ใกล้ๆนะครับที่ไม่ไกลจากสนามบินมากนะฮะ ด้านหน้าผมคือจุดเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันตกซึ่งห่างกันนิดเดียวนะครับทางออกที่ใกล้สุดก็คือข้างหน้าชั้นหนึ่งประตูเจ็ดนะครับมาเรียกคิวที่นี่ได้เลยเวลาไล่เลี่ยกันเลยครับตอนนี้ฮะมีเจ้าที่คอยให้บริการอยู่นะครับไม่ต้องห่วงเลยไปกันแล้วฮะหนึ่งกลุ่มสำหรับผู้โดยสารที่เรียกคิวแท็กซี่แบบ short journey นะครับที่แท็กซี่จะเดินนำไปที่รถซึ่งจอดด้านนอกนะไม่ได้จอดในเลนที่อยู่เป็นสล็อตของแท็กซี่แบบนี้นะทุกคนผมเดินอยู่นะจะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่เลือก ใช้บริการการเดินทางเข้าเมืองหลายแบบนะครับแท็กซี่ปกติตามนี้นะฮะจอดเรียงตามสล็อตอยู่แต่ข้างหน้าก็จะเป็นผู้โดยสารที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะฮะรถทัวร์ยังจอดกันแบบแน่นแบบจุกๆเลย จริงๆผมยืนระหว่างกลางนะจุดเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับออกทางชั้นหนึ่งประตูสี่นะครับ แล้วก็ จุดเรียกคิวแท็กซี่เรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันตกอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะครับสามารถมาเลือกเข้าคิวกันได้นะฮะถ้าคิวฝั่งไหนเยอะหน่อยก็มาเลือกอีกฝั่งนึงได้เลยแบบอิสระเลยนะครับ มากันอีกแล้วครับทุกคนกรุ๊ปทัวร์ที่เดินทางมาขึ้นรถทัวร์ตอนนี้คือทัวร์ลง มาที่ไทยคือจุกมากๆครับผมพูดเลย <laughs> ใช้คำว่าจุกเปลืองจริงๆเลยผมแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้ผู้โดยสารกำลังเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิกันแบบนี้บรรยากาศข้างนอกจะเห็นว่ามีรถแท็กซี่เข้าแล้วก็ออกตามสล็อตนี่คือไม่หยุดเลยนะครับเพราะว่าจะมีแท็กซี่คอยมาเติมให้ตลอดไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะรอนานเกินไปนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆของสนามบินสุวรรณภูมิวันนี้ถือว่าเริ่มมีเห็น <laughs> เริ่มเห็นผู้โดยสารทยอยเดินเข้ามากันเรื่อยๆนะหากเป็นช่วงที่เย็นกว่านี้นะผมเชื่อได้เลยว่าจะมีจำนวนผู้โดยสารที่เข้ามาใช้บริการรถสาธารณะของสนามบินสุวรรณภูมิกันเยอะมากกว่านี้นอกจากบรรยากาศของผู้โดยสารที่ใช้บริการแท็กซี่สาธารณะแล้วนะครับทุกคนยังมีกรุ๊ปทัวร์ทรงจีนนะครับที่เอาเข้ามากันไม่หยุดนะและหลายคลิปของผมแม้ว่าจะถ่ายข้างในโถงนะครับข้างใน gate นะครับสายพานและกระเป๋าหรือในโถงขาเข้าระหว่างประเทศนะครับจะเห็นบรรยากาศกรุ๊ปทัวร์ทรงจีนอยู่เรื่อยๆเลยฮะยังถือว่ากลุ่มผู้โดยสารชาวจีนที่เดินทางเข้าไทยนี่ถือว่ายังเป็นกลุ่มที่มาในอันดับต้นๆเหมือนกันครับยินดีต้อนรับทุกท่านฮะ แล้วก็ยังมีผู้โดยสารหลากหลายนะครับที่มาเลือกใช้บริการรถสาธารณะนะฮะนี่ยังงงๆกันอยู่ว่าจะเลือกช่องไหนดีนะครับลาแท็กซี่ซ้ายนะครับตรงกลางคือ regular public taxi นะครับ short distance journey นะครับเดินตรงไปได้เลยนะครับไปเจอที่เคาน์เตอร์ที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้นะฮะ ทุกคนดูบรรยากาศความ joy ของกรุ๊ปทัวร์ทรงจีนนะที่เดินทางเข้ามาแล้วก็เก็บภาพถ่ายรูปกันแบบนี้นะฮะโอ้โหสนุกสนานมากนะครับขอให้มาเที่ยวไทยอย่างมีความสุขสนุกสนานกันอย่างแท้จริงเลยฮะ เราเดินมาที่ชั้นหนึ่งประตูแปดทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศของผู้โดยสารที่จะเดินทางกันขึ้นรถทัวร์ไปพัทยากันบ้างนะฮะไปชมกันเลยฮะ เราเข้ามาอยู่บริเวณชั้นหนึ่งประตูแปดแล้วนะครับทุกคนจะเห็นผู้โดยสารเดินผ่านมาเยอะมากข้างหน้าเป็นเคาน์เตอร์ของกรุ๊ปทัวร์หลายๆที่นะฮะเกาะช้างเกาะกูดพัทยาหัวหิน ขึ้นรถตรงนี้เลยนะฮะจะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่มารอต่อคิวในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ ยาวมากยาวสุดทุกคนฮะ ยาวไม่ไหว นี่คือปลายแถวทุกคน ผู้โดยสารหลากหลายนะทรงจีนทรงยุโรป หลากหลายครับ ต่อคิวตรงนี้เท่าที่ทราบก็คือรถน่าจะออกประมาณสักทุกเกือบครึ่งชั่วโมงผมว่านะ แล้วก็ตอนนี้คือเป็นรอบหกโมงเย็นแล้วนะครับเวลาบ่ายสองแต่หกโมงเย็นแล้วนะแต่พื้นที่ตรงนี้นะครับยิ่งบ่ายมากขึ้นเท่าไหร่นะครับยิ่งช่วงเย็นๆนะจะมีผู้โดยสารเดินทางออกมาจากตัวอาคารกันเยอะมากขึ้นนะครับดังนั้นเผื่อเวลากันด้วยนะครับเลือกบริการดีๆฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยนะผมอยู่ที่ชั้นหนึ่งตลอดนะทางข้างหน้า Magic Food Point นะครับจะมีกลุ่มกรุ๊ปทัวร์ ทรงเวียดนามที่ทยอยลงมา ขวามือนี่คือ ก่อกลุ่มกันแล้วนะครับ รวมกลุ่มกันเพื่อจะไปขึ้นรถนะครับแต่ข้างหน้าผมนี่คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินลงมาจากข้างบน ผมจะเดินชนผู้โดยสารหรือเปล่าใส่หมวกสีขาวกันมาฮะหลากหลายมากๆครับตอนนี้ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ชั้นสองประตูเจ็ดทุกคนซึ่งเป็นจุดที่เป็นทางเข้าของผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์ต่างๆที่เป็นผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์ทรงเวียดนามนะครับยังไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะขอบคุณที่ไปเที่ยวประเทศไทยนะครับมีเทศกาลรอทุกท่านอยู่นะฮะมากันได้อีกเยอะๆเลยครับ ผมเดินขึ้นมาที่ Exit B-Boy นะครับชั้นสองประตูห้าต่อประตูหกก็จะเห็นผู้โดยสารที่เริ่มเข้ามาในตัวโถง ข้างนอกกันเยอะมากๆขึ้นแล้วนะ บรรยากาศการเดินทางในช่วงหน้าไฮซีซั่นถือว่าคึกคักมากๆของประเทศไทยตอนนี้เรารอลุ้นกันอยู่ครับว่าจะได้ยี่สิบเจ็ดล้านหรือเปล่าเพราะตอนนี้เป้าคือยี่สิบห้าล้านทะลุไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะครับหวังว่าจะชอบคลิปการอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ